สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อวันก่อนผมสงสัยว่าคำว่าเขมรเนี่ย มันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ทำไมชาวเขมรหลายคนเขาถึงไม่ถูกใจสิ่งนี้ ก็เลยไปหาข้อมูลดูครับ แต่สิ่งที่เจอ ก็เจอช่องของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเป็นชาวเขมรนะ เขาก็ตั้งหัวข้อคลิปคล้ายๆกัน ทำไมชาวสยามถึงเรียกเราว่าเขมร แล้วเขาก็ร่ายประวัติศาสตร์ของเขมรครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมมันไม่ค่อยตรงกับที่ชาวโลกเขารับรู้เท่าไหร่ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อช่องนะครับ ผมไม่อยากให้มีทัวร์ลงกัน ช่องข่าวเขาเนี่ยมีผู้ติดตาม สองแสน กว่าคน บอกแค่นี้พอ อ่ะ เกริ่นนำพอแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังกันเลยนะครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเขมรล้วนๆ มาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ เขากล่าวว่า ถึงเวลาแล้วที่ชาวเขมรจะต้องเรียนรู้วิธีการรวมตัว และคิดที่จะรักษาตัวเองให้มีชีวิตอยู่ เราจำเป็นต้องชื่นชมสิ่งที่เรามีและเรียนรู้จากอดีตของเราจริงๆ มันยังไม่สายเกินไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอบคุณอาจารย์ที่ค้นคว้าเอกสารให้เด็กๆชาวกัมพูชาได้ฟังและรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเรา อ๋อ แปลว่ายูทูบเบอร์คนนี้เขาเป็นอาจารย์ ความคิดเห็นต่อมา มีเป้าหมายที่จะบิดเบือนประวัติศาสตร์เขมรมานานแล้ว ให้เด็กๆเขมรพยายามเรียนรู้ สำรวจ อย่าเชื่อชาวต่างชาติ เดี๋ยวจะหลงทาง อ้าว นี่คนไทยพยายามจะบิดเบือนประวัติศาสตร์เขมรเหรอ มีการบอกอย่าให้เชื่อชาวต่างชาติด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลงทาง ก็มันเป็นกันซะอย่างเงี้ย ข่าวสารอะไรของโลกนี่ไม่สนใจกันเลย ให้เชื่อแต่สื่อในประเทศตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากชาวกัมพูชาประท้วงการใช้อักษรเขมรและห้าจังหวัดที่คนไทยยึดครอง มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเริ่มถอนหายใจกันแล้ว อย่าเพิ่งครับอดทนไว้ก่อน มันยังมีอีกเยอะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า การนำเสนอของคุณดีมาก โปรดนำเสนอกิจกรรมของรัฐบาลฝรั่งเศสภายหลังจากที่โดนเราล่าอาณานิคม จนในที่สุดชาวกัมพูชาก็ได้สังหารชองบาส เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาคิดไปถึงขั้นนั้นกันแล้วเหรอ ฝรั่งเศสตกอยู่ใต้อาณานิคมของกัมพูชา แบบนี้เรียกว่าเขมรหลอกกันเองได้หรือเปล่าครับ ความคิดเห็นถัดมาครับ เขาอธิบายว่าเขมรน่ะ แปลว่าประเทศที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ส่วนในภาษาบาลีเขมรเนี่ยจะแปลว่าเข้มแข็ง อดทน ไม่โกรธ จริงเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรก็คือเขมรไม่ใช่มอญ มอญเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยบนภูเขา เขมรของเรามีอารยธรรมสูงอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ตอนนี้โจรพวกนี้กังวลมากเพราะอาณาจักรเขมรเริ่มกลับมามีอำนาจอีกครั้ง อ๋อ พวกเราคือโจรนะ แล้วอาณาจักรเขมรกำลังจะเริ่มกลับมามีอำนาจอีกครั้งครับ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา คำว่าเขมรเป็นคำที่ชาวสยามและลาวใช้เลียนแบบคำเขมร เมื่อชาวสยามและลาวอพยพเข้ามาทางตอนเหนือของขอมและได้ยินชาวกัมพูชาคุยกันในพื้นที่จึงเลียนแบบ แต่พูดไม่ชัดเพราะไม่สามารถพูดคำแบบนี้ได้ และนี่ก็คือวิธีที่ผู้นำชาวสยามและลาวพยายามสร้างประวัติศาสตร์เท็จให้ประชาชนเชื่อและมันก็ผิดพลาด ความคิดเห็นต่อมาครับ สยามพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์แต่ไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือชาวกัมพูชาต้องรู้จักตัวเอง แล้วก็มีความเห็นคนไทยบางคนมาโต้ตอบกลับด้วยนะครับสุดท้ายมักจะจบด้วยคำว่าหมาไทยคือผมเห็นหลายความคิดเห็นและเขาจะด่าคนไทยว่าหมาไทยนะถ้าถามว่าเจ็บไหมมันก็ไม่ค่อยเจ็บนะหรือว่านี่อาจจะเป็นคำด่าที่รุนแรงของชาวกัมพูชาแล้ว ความคิดเห็นต่อมา วรรณกรรมไทยและอักษรบาลีเป็นของเราชาวกัมพูชาเพราะคนไทยอ่านไม่ออกแต่มีเพียงชาวกัมพูชาเท่านั้นที่สามารถอ่านวรรณกรรมและอักษรบาลีของตนเองได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ชาวสยามเก่งในการบิดเบือนแม้ทุกวันนี้จะเรียกเขมรผิดก็ตาม ความคิดเห็นต่อมาครับ เขมรเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชาวเขมรได้สร้างอนุสาวรีย์หลายแห่งทั่วเอเชียตั้งแต่พม่าไปจนถึงเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ สยามและลาวได้นำวัฒนธรรมเขมรและงานเขียนของเขมรมาประยุกต์ใช้เองดังนั้นพวกเขาจึงถูกล้างสมองโดยคนที่เขียน โปรดใช้สมองหน่อยแล้วมาดูนครวัดในกัมพูชาบ้านเกิดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มามันผิดไม่สำคัญว่าคุณคิดอะไรเราคือเขมร อือหือมาเป็นเรื่องเป็นราว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเขมรก็คือทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่กลัวไฟ คือหลักๆที่ชาวกัมพูชาเขาไม่ค่อยพอใจเนี่ยมันก็คือคำว่าเขมรซึ่งมันเหมือนเป็นการดูถูกถ้าจะเรียกให้เขาพอใจต้องเรียกว่าคาแมรผมเองก็ออกเสียงไม่ได้นะมันก็เขียนว่าเขมรนั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนสะกดลงท้ายด้วยมอม้าอีกครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ไทยกับลาวออกเสียงแบบนี้ไม่ได้เขมรก็เลยหาว่าเราดูถูกที่จริงก็คือมันพูดไม่ได้แต่เขาไม่พยายามที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสมัยโบราณไทยเป็นขโมยแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นขโมยอยู่ อ๋อมีความคิดเห็นของชาวลาวนะครับเขาบอกว่าคุณไม่ควรโกรธที่เราพูดคำว่าขแมรไม่ได้ ความคิดเห็นถัดมา ตั้งแต่สมัยโบราณไทยไม่มีประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันอยู่เมืองไทย แต่ฉันเกลียดประเทศไทย ฉันต้องการของทุกอย่างที่พวกเขาเอาไป แล้วก็มีความคิดเห็นตอบกลับเป็นชาวเขมรเหมือนกันกล่าวว่า ไทยมันกำลังจะเปลี่ยนตัวเองเป็นอเมริกาแห่งที่สอง แล้วมันก็จะกัดหัวกัดอเมริกาเหมือนกัดหัวเขมร เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์และศักดิ์ศรีมาจากการขโมย เป็นอะไรกันมากไหมนี่ ผมแล้วไม่เข้าใจระบบความคิดของพวกเขากันจริงๆ ความคิดเห็นถัดมากล่าวว่า ผู้คนที่สร้างอังกอร์คือสำเหร่และกุ้ย ในขณะที่เขมรเป็นชาติที่ไม่ได้สร้างอะไรเลย นอกจากการทำลายล้าง ความคิดเห็นต่อมาครับ อันที่จริงชาวสยามรู้วิธีเอาชนะพวกเรา แต่พวกเขาพยายามบิดเบือนความจริง เพื่อให้พวกเราต้องไปท่องประวัติศาสตร์ใหม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรเป็นผู้ที่สร้างอังกอร์ และอังกอร์ก็ยังไม่สูญพันธุ์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมื่อครั้งที่กัมพูชามีปัญหาภายใน ชาวสยามจึงได้เข้ามากลืนกินดินแดน ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันสงสัยว่าประเทศไทยไม่รู้สึกอายเลยเหรอ ทั้งที่ชาวสยามนับถือศาสนาพุทธ แต่ดูไม่มีความละอายใจเลย คนต่อมากล่าวว่า คนชาติไทยนี้ดูหมิ่นเขมรมาก คนต่อมากล่าวว่า พวกเขาพยายามบิดเบือนความจริง เพื่อให้ชาวกัมพูชาของเราท่องประวัติศาสตร์ ฉันเกลียดคนไทย เพราะพวกมันรู้ไม่จริงแล้วพูดมั่วๆ พวกเขาไปท่องประวัติศาสตร์ในเว็บไหนกันมาเนี่ย และความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้ เขากล่าวว่า หากเราไม่แพ้ไทย บางทีเราชาวกัมพูชาของเราอาจกลายเป็นมหาอำนาจในเอเชีย เพราะดินแดนของเราใหญ่มาก วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บางคนอาจจะโมโห บางคนอาจจะกลั้นขำ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ